ถูกไหมเอาโดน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  นู่นครับปลานิล โดนครับโดนตัวหนึ่ง เอ้าโดนสองเลยนี่ โดนสองเลย ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผม วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปหาเลาะยิงปลาบ่อใกล้บ้านครับผมผมได้ไปตีห้างไว้กับ เจ้าโดมไว้เมื่อวานครับผมเดี๋ยวลองไปลุ้นดูว่ามันจะเข้าหรือเปล่าเนาะ บ่อนี้ก็จะเป็นบ่อผมเคยไปทำคลิปหลายหนแล้วครับผม มันมีปลานิลปลาชะโดปลาสวายสารพัดปลาครับผมบ่อใกล้ๆบ้านบ่อในสวนยางนี่นะครับผมพอดีเพิ่งหยอดน้ำกรดเสร็จเนาะเรามีเวลาอยู่ 2-3 ชั่วโมงประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับผม ต้องกลับมารับมีดตัดยางอีกเดี๋ยวเราไปลุ้นด้วยกันครับผม มากับไอ้เจ้าโดมนี่แหละครับผม
สวัสดีครับ
ปืนคนละกระบอกกระบอกเดิมกระบอกเก่า ไปครับผมเดี๋ยวไปติดตามผลงานนะครับผมว่าจะมีแต้มมีตัวหรือเปล่า ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปก็อย่าลืมนะครับผมคนไหนเข้ามารับชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องผมด้วยเนาะไปครับผม ไปกันเลย นี่ครับผมห้างหรือว่านั่งร้าน ผมได้ทำไว้กับไอ้เจ้าโดมครับผม ทำไว้เมื่อวาน นี่ครับสภาพไม้เนาะ เดี๋ยวขึ้นไปดูด้านบนครับ ไม่สูงครับผม นี่ครับสภาพไม้ แดดร้อนครับวันนี้ ไปครับผมเดี๋ยวผมจะขอตัดภาพไปเนาะถ้าเกิด ปลาเข้าผมจะถ่ายให้ชมครับผม เจ้าโดมนั่งอยู่ฝั่งนู้นครับผมต้นกระท้อน ถูกไหมเอาโดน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  นู่นครับปลานิล ลูกดอกติดด้วย โอ้ยโดนดีไหมเนาะ ลอยมาคู่กันเลยครับผมมันไล่กันมาสองตัว ติดหน่อยเดียวเอง เดี๋ยวลงแปลวครับผม โอ้ใหญ่อยู่ครับผมนี่ โอ้โหใหญ่อยู่เด้อ อ้วนครับปลา ไม่มีตัวเข้าเลยครับผมห้างนี้ เห็นลอยมาคู่กันสองตัวครับผมยิงได้ตัวหนึ่งก็อีกตัวหนึ่งก็ไม่เข้าอีกเลยครับผม เดี๋ยวย้ายไปหา ร่มนั่งครับ ร้อนมากครับผมแดดประเทศไทยนี่ฆ่าคนได้เลยครับผม แบบนี้นะครับผมที่เขาเป็นฮิตโตกัน <laughs> โรคลมแดดครับผม ร้อนครับเดี๋ยวย้ายต้นดีกว่า ไม่ไหวครับผมร้อนจัดวันนี้แลเหมือนฝนจะตกเลยครับบรรยากาศ แดดอบอ้าว หมายผมย้ายต้นกัน ไปหาเจ้าโดมอยู่ต้นนู้น ตรงกระท้อนนะผมไปหาลมนั่งกัน แต่เจ้าโดมยิง2-3 ทีนะไม่รู้มันจะได้หรือเปล่าครับผมเดี๋ยวลองไปดู ย้ายมาห้างเจ้าโดมครับผมโน่น <laughs> ยิงเสียงยิงตุบตับตุบตับในป่า โอ้ตัวใหญ่อยู่ครับผม ไซส์พอกันเลยครับผมเป็นโลครับนี่ ดูครับนี่ฝั่งนี้น้ำตื้นครับผม
เข้าเยอะเข้าเยอะ
ฮะ ยิง กี่ตัวเข้ากี่ตัว
ตัวเดียว
เดี๋ยวผมจะหาต้นนั่งแถวนี้นะครับผม ไปครับผมเดี๋ยวตามกัน นู่นปลาสวาย ขึ้นขาวโพลนเลย ยิงอี
อยู่ไปนั่น
อ๋อ
รอให้เข้ามานี่
นี่ขั้นแขวอ่ะ นี่ขั้นแขวเกาแม่ <laughs> เดี๋ยวครับเดี๋ยวผมขึ้นต้นกระท้อนกันครับผม3 ตัว 4 ตัวเลยครับผม1 2 3 4 4 ตัวครับผม เดี๋ยว รอมาหันข้างครับ ยิงโดนหรือเปล่าเนี่ย นะครับเดี๋ยวรอมันเข้ามาอีกหน่อย อยู่นู่น2 ตัวอยู่นี่3 ตัวครับนี่ โดนครับโดนตัวหนึ่ง เอ้าโดน2เลยนี่ โดน2เลย อ่ะ102เลยครับผม102เลยท่านผู้ชม โดนไม่โดน เดี๋ยวครับเดี๋ยวมันยังอยู่นี่อีก2 ตัวครับผมเดี๋ยวผมลงไปเอาลูกดอกก่อน เดี๋ยวอันนี้ไว้นี่ก่อน อันเมื่อกี้102เลยครับผมเดี๋ยว ลูกดอกผมไม่ได้ขึ้นมาด้วย โดมยังอยู่อีก2 ตัวโดม โดนไหม ข้าม102เลยนะเว้ย <laughs> ตัวเท่าๆกันประมาณโล จะอยู่หรือเปล่า เมื่อกี้มันยังอยู่2ตัวอยู่เลยโดม อะไรนี่ ไม่แม่นสิ <laughs> ไม่ใช่2ตัวนั้นแล้วมันว่ายออกมาเปล่า อ๋อ ยิ่งรีบยิ่งพันเอา มั่วแล้วทีนี้ <laughs> ยิ่งรีบยิ่งพันมั่วซั่วเลยทีนี้เอา ไปแล้วมั้ง <laughs> รอกันเด้อ ที่ถูกก็ขอให้ได้ยิงนะรอก่อน อยู่บนอ้อ สายละปลาโดม ไปไหนเลย อ้าว อันนี้ปลายังดิ้นอยู่ เสียดาย ไม่อยู่แล้วครับผมออกไปแล้วไปลงไปเอาปลาสองตัวนี้ครับผมข้างล่าง มันไปหาพอโดนสองตัวไปปะเห็นไหม ใช่เปล่าวะนะ มองไม่ชัดเว้ย ย้อนแสงด้วย ไปครับลงไปเอาปลาก่อน เดี๋ยวเนื้อจะขาดมันโดนสองตัวเลยครับ นี่ครับผม โหยตัวนี้เกือบถอน นี่ครับผมสองตัวคู่ ใหญ่ตัวนะครับผมเป็นโลเลยตัวหนึ่ง นี่ครับผม ตัวนี้น่าจะเป็นโลนะอ้วน มาแล้วครับ นัดเดียวสองตัว แจ๋ว ครับท่านผู้ชมครับ พอกินแล้วครับผมสามตัวไอ้เจ้าโดมสองตัว นี่ครับผมผลงาน ตัวเป็นโลครับ ตัวละโลได้อยู่ครับผมไอ้พวกนี้ไม่ถึงแล้วครับนี่ประมาณสัก 4-5 ขีด พอได้กินครับผมร้อนละพอแล้วครับผมมันจะกลับบ้าน อย่าลืมนะครับผมคนไหนเข้ามารับชมใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็จะไว้เพียงเท่านี้แล้วครับผม ร้อนครับวันนี้บรรยากาศร้อนมากเลย ตรงห้างที่ทำไว้ก็ได้มาตัวเดียว ตรงต้นกระท้อนต้นนู้นที่ผมยิงเมื่อกี้ครับผม ยิงทีนึงได้สองตัวเนาะ ถ้าเกิดนั่งอีกก็จะลอยเข้าอีกแล้วครับผมเดี๋ยวเอาไว้วันหน้าผมจะมาทำคลิปไปชมใหม่ครับผมคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โดนไปหลายทีเลย